แวะอาหารเด้อพี่น้อง นี่ร้านก็หม้อเก่าพี่น้องเด้อเนาะแวะกิน เนื้อสด ก้อยต้มมีหมด โอ้ ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
คือกันถ้าบ่จำมันบ่แซ่บ มาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว ตอนนี้คณะลูกทัวร์ของเรามาจากจังหวัดสุรินทร์ก็กำลัง มาถึงน้ำตก เพียงดินนะครับอ่าจังหวัดเลยมาถึงค่ำหน่อยเพราะว่าเราไปหลายที่ เพราะว่าเรามาจากประเทศจีนนะครับ บาบุญนำเสาอุดาอุเดียวเมียวกินปะยังกิจกลางปักแขว <laughs> อ่านิมนต์ครับนิมนต์ครับไปเล่นน้ำตกจะข้าวยังยังเขาไปวัดอ่า ฮะน้ำตกครับ น้ำตกเพียงดินครับ เดี๋ยวกลับไปค่อยไปแวะคุณหมิง อันนี้มานี่ก่อนเสียไม่ต้องเสียเวลาพรุ่งนี้ไม่ต้องมาตรงนี้ ครับมาจากไหนครับ สวัสดีครับมาจากไหนครับ
มาจากรัตนบุรีค่ะ
รัตนโอ
มาจากรัตนบุรีค่ะ
โอ้จากรัตนบุรีนะครับอืมรัตรัตนบุรีจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์
โอ้สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดี มากมีปราสาทผักกาด
ผักกาด
หวานข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรม
จ้า
โอ้ใช่ไหมครับนี่
สุรินทร์ช้างช้างให้ญ่ปีมากมีปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรม
โอ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วตัว
เอาเปลี่ยนไหมล่ะนะ
สุรินทร์ถิ่นช้างไข่ผ้าไหมขาดผักกาดเน่าขี้เหล้าเยอะเขาบอก <laughs> อ่าลงมาครับมามาครับ
อุ้ย ว่า
อ่าถ่ายแล้ว อ๋อ How are you? How are you? Where you go?
พูดไม่เป็น
ไม่เป็น <laughs> เอา
พูดไม่เป็นนะเพราะว่าเป็นคนลาว
บ่เอาลาวบ่
จ้า
เจ้ามาแต่ไส
มาจากเวียงจันทน์
เวียงจันทน์อยู่อยู่มอยู่มอนใดนี่
อันมันมาหลายปีแล้วมันจำบ่ได้
บ่ บ่ คนสวยคนสวย คนสวยต้อง action
โอ้ย
วัดมึงถึงแล้ววัดเนี่ยเรา ตอนนี้พี่น้องบ้านเฮาก็มาถึงวังมีโมกละ มาหากินข้าวกินน้ำเพิ่นเฮ็ด ต้อนรับอย่างดี ไปบ้านผือจักสิได้กินจังซี่บ่บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาวังมีโมกกะอ่าโอเคครับ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ป้าอย่าเกรงใจนะ คือโต๊ะ หมกดอกไม้ หมกหน่อไม้
ตุภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ฮะ
ของหลวงตาเอี่ยม
เยี่ยมบ่ครับ วางไว้วางนั่นละ
ค่ะ
นี่เฮากำลังกลับที่แล้วครับเขามาเมืองทำ อืม
กำลังกลับ
อืม
ที่เดิมแล้วค่ะกลับที่
อืม
ต้นไม้สวยงาม ที่จริงแล้วได้อีกพอดีพระท่านปิดไว้ค่ะให้เป็นห่วงความปลอดภัยให้หน้าฝนเนาะ ไปถวายทานด้วย
เชี่ย
เพื่อนำเป็นแนวใด
นี่คือน้ำค่ะ
อุ้ยดีว่ะ
ไอ้หลงป่าหลงดงเขาจะตัดอันนี้แหละกินนี่
เออใบ
ตัดออกปุ๊บน้ำมันก็จะไหล
อ๋อ
ไหลลงจอกจอกจอก
โรงเรียน
เมนอุดมสมบูรณ์แท้ อันนี้คือ
บ่ได้เอาบาตรมา สองถ้วยใหญ่
มามา ไทยภูกระดึงไทยภูกระดึง เออกำลัง เดินทางมาจาก เออ
จากจังหวัดเลย
มาจากจังหวัดเลย ไปขึ้นภูกระดึงมาบ่ยังไง เออ น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่อาหาร
น้องเนี่ยมึงตอนนี้อาหาร
หยากระเสาะอยู่นี่
อืมเห็นบ่นี่มีหมดเห็นบ่นี่โอ้ย อืม อืม เป็นการเที่ยวที่คุ้มค่า ทัวร์บุญทัวร์บุญ
คือเขา
คือว่า ในต้นหูสาลีเขาว่ามันเขาจะเขาเป็นเด้งเขาไว้แล้วอุ่นในน้ำจะอ่อน เออ เป็นเด้งแล้วก็เขาอุ่นเทียนเข้าไว้ให้เขากินแห้งก็ กองเขาคนให้เขาของเรา
มันลวงมันหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนละใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดแล้วหรือคนรู้จัก
เจ้าเจ้า
เขารักฉันทำไม เสียใจเชื่อนแท้ หน้าตกแท้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักคุณกับชอรัก พอฉันลง คุณรักอย่างงมงายกับน้ำไรใจ รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกให้ยิงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ยินใหม่ๆเหลือแต่หัวใจที่ใกล้ บูดแล้ว ยกคือกัน รักที่เคยจะบันเก็บไว้แล้วต้องจำไว้มัน ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
โอ้เสียง เสียงสูงแห้งแต่ว่า
ได้ยินกระจับได้ยินกระจับ
เสียงแห้งเสียงสูงแห้งว่ะ
งานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยแล้ว เออเออ เออ สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใด แต่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยายายอย่าด่านินทาลูกไผขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะ ให้รักลูกหัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการสุมผัวเผลอนำกันมาเด้อมา มวน อยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดแห้งยังคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือหลุดคนหลายใจ บ่รับสาย ให้โทรมา อยู่ที่ท่าสัญญาไอเปลี่ยนอยู่ที่ท่าสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงสอดคล้องวางเตรียมทาง สายลมทาง เมื่อลมพัดสาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกน้องให้คอยอยู่นะ ให้ลืมใครสา หาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเว้าใส่จนน้องมีน้ำตา สัญญาฮักเขาคงลง สัญญาฮักเขาคงลง ฟังเสียงลมสุขทุนบังตาอยากให้มายืนยันใกล้ๆจากมือใดบ่นอน้องจะรอจนบ่พอหน้าอายจะอยู่หรือไปก็ได้ยินจากปาก อาใจสาคนหลายใจ อยากอาย ลำก็ศรีสะเกษไว้ที่สวย จะทำฉันใดให้เขารู้ว่ารักคิดถึงเขาหนักหนา ใครกันล่ะก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้าพึ่งพากุมน้ำ เขาจากไปหนแห่งใดโปรดทราบว่าใครเขาคิดถึงอยู่ ได้ฟังเพลงเตือนอย่าเลือนลับเลยหรือทำให้รู้ เสียงเพลงแว่วได้ยินก้องหู รู้ไหมใครเขาคิดถึง
เช้าเลย
โอ้ แปลกใจแอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ ใจอยากพบเห็นหน้า หาลำส่วนไหนจะทำฉันใดให้เขารู้ว่า รักคิดถึงเขาหนักหนาใครกันล่ะก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพาคมนัก บ่สนใจไหนทั้งสิ้นหรอก
ออกไปเลย
เขาจากไปหนแห่งใดโปรดทราบว่าใครเขาคิดถึงอยู่ ได้ฟังเพลงเตือนอย่าเลือนลับเลยหรือทำไม่รู้ เสียงแว่วได้ยิน รู้ไหมใครเขาคิดถึง